นี่ครับอยู่ที่งานขวัญข้าวขวัญแผ่นดิน อาหารพื้นถิ่นตำบลควนชะลิกอำเภอหัวไทรประจำปี 2568 นะครับ จุดนี้ก็เป็นสาธิตการทำขนมลาและก็นำขนมลามาขาย
กิโลเท่าไหร่คะ
วันนี้ขนมลา
เอาครึ่งกิโล ชิมเลยก่อนนะ
นี่ครับ สวยขนมลาหอม ก็ลามีหลายแบบนะครับ ทั้งลาเป็นอะไรก็เรียกลากรอบด้วย แล้วก็
อันนี้ขนมลา อันนี้ขนมลากลมเกลียวชื่อกลมเกลียวค่ะ
อ๋อ
ลาเกลียวใจค่ะ
ช่วงนี้ก็ใกล้เดือน 10ก็เริ่มจะกำลังจะทำกันแล้วนะ นี่ครับแวะมาซื้อกันได้
ขนมลา
เพราะขนมลาด้วยนี่
สอดไส้ขนมลาเคลือบช็อกโกแลตหน้าธัญพืชค่ะ
โอ้ครับ อันนี้พี่อยู่ที่หัวไทรเลยนะเผื่อใครไปซื้อนี่ครับ
อันนี้เป็นขนมลาสอดไส้กล้วยกวนค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็สอดไส้กล้วยกวน
โอ้ วันนี้เราคิดค้นทำเองหมดเลย โอ้สวยงามมาก โอ้ดู ถ้าดูผ่านๆไม่รู้ว่าเป็นขนมลานะ คล้ายๆขนมทอง
เพชรแยกชิ้นนะคะข้างในเป็นแยกชิ้นนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
โอ้น่าเป็นของฝาก
ค่ะเป็นของฝากได้ค่ะ
นี่ครับใครหรือใครจะสั่งออนไลน์ก็ไปที่เพจได้นะครับ วันนี้ขนมลา โอเคขอบคุณครับ ครับเรียบร้อย